ลองกินเข้าไปเยอะแล้วนะในบอกว่าจะอ้วนไง
ข้าเจ้าว่าให้เราเฮ็ดจั่งซี้
วันนี้ขอนะคะ
ข้าเจ้าว่าให้เราอั่นลักกินอยู่ใต้เบาะ
จะมาอ้วนดิ
บ่แม่นนี่มันคือจั่งเลากิน
โอ้
อืม
มีฮอตพอป โอ้ว่าใช่ว่าถือป่ะ
เออถูกออก
พอป
จั่งซี้บ่
เสียงเอ็กเซนให้ได้เลยเด้
ว่าก็ได้
ย่านมูแย่งแหมที่ไอ้นั่นนะเอ้
โอ
อที่คลิปเขาน่ะที่แบบว่าเออคลิปย่านคนแย่งแหม
เนี่ยเออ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  อักไว้กินผู้เดียว
อืม
อืม แซ่บคือเพิ่นว่าบ่ ว่าเราไปหลายพูด
เยอะเกินเขาก็ไม่ทำเยอะขนาดนั้นย่านแพ้ไหมเข้าไปหน่อย
บ่เป็นผีบ่ห่มได้นี่ติ
แม่ย้านไข้
มียานไข่ ดีมาก
นี่อันนี้
เราก็อยู่เราอยู่ตัวแล้วนะคะ เพราะว่าเปลือกบางมาก
อุ๊ย สองภูก็พอแล้ว มีพี่กินเอง
บางอย่างเราเคยอิ่มแล้ว
ไม่อยากหรอก
ปั๊บ ถ้าเปลือกบางคือคุ้มค่าเลยเนาะ
ดำไหอันนี้โอเค
ย้านแต่แพ้เนาะซ้อ
ไป
ทุเรียนไม้ไทย
ซังแต่มันติดแข้วล่ะ
โอ้ยใหญ่ใหญ่ทุเรียน
ไหนๆอันไหนที่มันเป็นเนื้อฉีก
อันนี้ข้างล่างก็มีอีก
โอ้แต่
นี่
ร่วมกัน
ไปเลย
แม่แกล้งพ่ออีกแล้ว
ไป
เราไม่ได้แกล้งใคร แต่แกล้งทุกคนนั่นแหละ อิหยัง ใครอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คนแคปมาให้เบิ่ง
มักเฮ็ดให้ข้อยอยากเห็นแล้วก็
เรามีรูปแต่ว่ารูปอีหยัง
เอาก็สิให้เบิ่งอยู่นี่แหม
แต่งอิหยังก่อนเอาไว้นะ
แสงสามสิได้ห้า
ทาห้าง
โอ้
สิทา
คนแคปมาให้เบิ่ง3 นาที <laughs> เบิ่งนี่สิ
เออถ่ายรูปส่งไปให้แกดูหน่อยโอ้หัวฟู ถ่ายรูปส่งไปให้เรามึงก่อน
เริ่ม เริ่มเลยก่อน
จะตรวจแหงด้วยสอง
จะขึ้นเวทีอยู่ไม่ใช่เหรอ
มานี่นี่ทายให้มาตรงนี้
อุ้ย
มานี่ยืมโทรศัพท์ในข้าวหนึ่ง
เออ
โทรศัพท์ไผนี่ยืมนะจะเข้า อู้เห็ดหัวดีๆนะ
เอา ก็หัวก็เป็นจั่งซี้ตั่วสิให้เฮ็ดจั่งใดซั้น
โอเค
โอ๊ยเก่าแท้